สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว นะโอ้โหนี่ดีครับดูที่บึงครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับบึงครับ บึงเจ็ตสกีครับ เดอะเจ็ตสกีครับเลยกำลังมีคนเล่นเรืออยู่พอดีอ่ะ มาดูครับดูรอบๆให้ดูรอบๆร้านอ่ะผมให้ดูรอบๆรอบๆร้านก่อนนี่ รอบๆร้านนี่ครับ นี่นะคือร้านผมเองนะครับ ProjetracingByKung ขายเรือมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่น นะครับ อ่ะวันนี้ผมมาแนะนำเรือ ลำหนึ่งครับโคตรสวย นี่ครับ เป็นไงสวยไหมเพื่อนๆอ่ะลำนี้นะครับ ให้ดูก่อนดีกว่าให้ดูรอบๆก่อนดีกว่า ให้ดูความงามของมันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสาธยายว่ามันคือเรืออะไร รุ่นอะไร เครื่องยนต์เท่าไหร่ใช้งานดีเป็นยังไง ขับสนุกแค่ไหนเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับดูความสวยงามของมัน แม่งโคตรสวยเลย ช่วงนี้นะครับร้านทางร้านนะครับก็จะมีแต่เรือสวยๆเข้ามานะเพราะว่าเราจะเน้น คัดสรรแต่เรือสวยๆดีๆไว้ให้เพื่อนๆนี่เห็นไหม เวลาซื้อไปแล้วจะได้ไม่อายใครเขาว่าซื้อมาจากไหนวะ เรือโคตรสวยเลยนี่อย่างนี้นะครับ อ่ะ พอยังดูพอยัง <laughs> นี่ครับลำนี้นะครับเป็น GTX 215 GTX คือชื่อรุ่นมัน215คืออะไร215คือแรงม้าของมันนะครับ215แรงม้าลำนี้นะเป็นยี่ห้อ SEADOO นะครับ SEADOO GTX 215นะครับ 1,500 cc มี supercharge supercharge คืออะไร supercharge คืออุปกรณ์เสริมความ เป็นชาย <laughs> ไม่ใช่ไวอาก้า supercharge คืออุปกรณ์เสริมความแรงของมันเป็นเครื่องอัดอากาศนะครับ อัดอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ให้แม่งแรงเข้าไปใหญ่ ปกติก็แรงอยู่แล้วให้แม่งแรงเข้าไปอีก นะครับ นี่เลยเห็นไหม ลำนี้นะเครื่อง 1,500 cc 4จังหวะนะครับเป็นเรือ3ที่นั่งมีเกียร์ถอยลำนี้สมบูรณ์มากๆเป็นเรือนำเข้าจากญี่ปุ่นนะไม่ใช่เรือไทยนะจ๊ะ ดูนะครับว่าสวยขนาดไหน วิบวิบเลย วิงวิงสีเงาแวบแวบนะครับ แล้วจะให้ดูร่องรอยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ มีรอยนิดนึงนะแค่นี้แค่นี้แค่นี้เห็นปะ แค่นี้เองเดี๋ยวขัดให้ นะครับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมขัดให้รับรองว่ารอยนี้หายแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกรอยหนึ่งนิดเดียวนี่นี่นี่ ครับย่นย่นหน่อยย่นย่นหน่อยนะเดี๋ยวขัดให้นะครับไม่รู้ขัดจะออกหรือเปล่านะดูตรงนี้นิดนึง บากหน่อยนะครับเหมือนไปโดนไถอะไรมาเหมือนแบบ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมมันเหมือนเป็นโดนเจือน เหมือนจะขึ้นเทรลเลอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนี่ยแล้วก็ไปโดนนะครับมีแผลตามนี้เลยตามที่ผมรายงานเลยนะครับนี่ ลำนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ215แรงม้านี่ เดี๋ยวดูมิสเตอร์หาหนีกูจะไปไอ้มิสเตอร์หาหนีมึงจะไปไหนเนี่ย ฮะ ลองเรือนี่ครับมิสเตอร์หาหนีครับ <laughs> อย่าผวนนะ อันนี้เป็นชาวโรฮิงญานะเขาชื่อหาหนี นี่ครับมิสเตอร์หาหนีของเรากำลังจะไปลองเรือลองอะไรบัตเตอร์ โอเคแล้วมึงไม่ช่วยกู test เรือลำนี้เลยใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรกูขายคนเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราคุยกัน แค่นี้นะแหละผมคุยคนเดียวก็ได้วะแต่ช่วยทำมาหากินหน่อยนะครับเดี๋ยวให้มิสเตอร์หาหนีเขาไปลอง test เรือก่อน อ่ะนะครับเรามาต่อถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ่ะลำนี้นะครับก็เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะ215แรงม้านะครับมี supercharge บอกเลยว่าแรงมากๆสะใจแน่นอนนะครับบอกเลยว่าแรงสะใจแน่นอน นะเพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังหาเรือใช้อยู่นะครับเป็นเรือ3ที่นั่งเป็นเรือครอบครัวนะครับ3ที่นั่งเนี่ยพ่อแม่ลูกสบายมากนะครับพ่อแม่พี่น้องใส่ไปเลย3คน4คนซ้อนสบายนะครับแล้วก็เสริมมากับความแรงด้วย215แรงม้ามี supercharge บอกเลยว่าแรง แรงได้ใจถึงแม้จะเป็นเรือ3ที่นั่งไซส์ใหญ่แต่ก็บอกเลยว่ามันมีความแรงแฝงอยู่ในตัวมันนี่ไม่ธรรมดาเว้ยมาแบบเรือ touring แต่ขอบอกไอ้สัตว์ใครจะมาแย่กูนะกูกดปุ๊ดหายเลยนะเห็นใหญ่ๆอย่างนี้แรงนะเว้ย ลำนี้นะครับเครื่องแม่งดีมากสวยปิ้งเดี๋ยวผมให้ดูเครื่อง วันนี้นะครับเดี๋ยวต้องทำเองแล้วไอ้หาหนีมันจะไปลองเรือแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีมี supercharge โอ้ย ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ ถ้าข้างในนะให้ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะจะสวยๆขาวๆอย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับการดูเรือนะ ไปเปิดย้อนดูเอาแล้วกันนะครับโอ้โหเป็นไงหอยแดงแป๊ดเลยโอ้โห หอยนี่แดงจ้ะ หอยคืออะไร นี่ครับคือ supercharge นะครับถ้าเป็นรถก็จะเป็นพวกเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ supercharge ครับ supercharge นี่เขาเรียกว่าหอยนะผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับเขาบอกหอยแดงหอยแดง มันเขาเรียกว่าหอยจริงๆเพราะมันเหมือนสภาพมันเหมือนหอยโข่งนะครับเขาเรียกว่าหอยโข่ง แดงเลยนะครับลำนี้นะ บอกเลยว่าแรงมากเครื่องสมบูรณ์สุดๆเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกันเลยดีกว่า โอ้แม่เจ้า อ้าวเฮียไม่มีแบตไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะครับ อ้าวเฮียแบตไม่มี <laughs> เวรกรรมไอ้อ้าวไอ้หี ไอ้หาหนีแม่ง ไปละ โอเคครับแหมมันไม่ใส่แบตให้ผมนะโทษทีนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราดูสภาพภายนอกไปก่อนแล้วกันแบต อ่อนนะครับ ได้เลยอ่ะสภาพตามนี้เลยนะตามที่ผมรายงานเลยครับเรือสวยๆวิกวีดเลยนี่วิ่งวิ่งเลย นี่ครับ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีรีบไลฟ์นะเพราะว่าดูดิมันครึ้มๆเห็นไหมบรรยากาศมันครึ้มๆฝนจะตกผมเลยต้องรีบมาถ่ายเลยไม่ทันเปลี่ยนแบตนะครับ มันเป็นแบตเก่าติดเรือมานะเดี๋ยวผมเปลี่ยนลำนี้นะครับใครที่มาซื้อนะ ผม service ให้นะครับเปลี่ยนแบตใหม่1ลูกนะครับหัวเทียนใหม่1ชุดนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยพร้อม test นี่เลย test ในบึงเดอะเจ็ตสกีขับนี่เลยนะครับ นี่เลยอยู่ตรงข้ามร้านผมเลยนะคือมาซื้อเรือที่ร้านผมเนี่ยลองได้ทุกลำลองเลย ไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับแล้วผมบอกเลยนะครับว่าซื้อเรือกับผมไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องเครื่องยนต์เรื่อง service เรื่องอะไร ผมมีบริการหลังการขายให้ทุกลำนะครับไม่เคยทิ้งลูกค้านะครับเราจะเป็นเพื่อนกันไปตลอด ตลอดอายุการใช้งานหรือตลอดที่เรายังเล่นเรือกันอยู่นะเพื่อนๆคนไหนที่ยังใช้เรือผมยังเล่นเรือของผมอยู่ ท่านจะไม่มีวันลืมผมเลยเพราะเวลามีปัญหาท่านต้องโทรหาผมแน่นอน นะครับเพราะเรือเก่านะเราก็คาดหวังอะไรมันไม่ได้เยอะแต่สิ่งเดียวที่คาดหวังได้คือคาดหวังกับคนขายหรือคาดหวังกับผมว่าผมจะ ช่วยเหลือ support อะไรท่านได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้น มาที่นี่ผมบอกเลยจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ ก็คือ ยังไงอ่ะดูแลกันไปอ่ะนะครับเหมือนเพื่อนกันนะครับใจเขาใจเราเรือทุกลำที่ออกจากมือผมไปนะครับผมจะทำให้เหมือนเรือผมเอง นะ จะทำให้เหมือนเรือผมเองไม่ให้เพื่อนๆได้ด่าผมแน่นอนนะเรามีอะไรเราก็โทรคุยกันนะครับไม่ใช่เรือมีปัญหานี่หน่อยปุ๊บโอ้โหหงุดหงิดใส่นู่นนี่นั่น ไม่ได้นะครับ บอกเลยนะครับอย่ามาหงุดหงิดใส่ผมนะ <laughs> อย่าหงุดหงิดกับผมนะครับผมขอร้อง เรือมีปัญหารบกวนนะครับโทรหาผมเลยครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้โอเค นี่นะเราคุยกันแบบ ง่ายๆนะครับขายได้ขายนะลำนี้นะครับ เอาไปถูกๆเลย 155,000 กับเรือสวยๆขนาดนี้ดูนะครับ 155,000 อยากได้เท่าไหร่ว่ามา นี่ให้ดูเรือ3ที่นั่งนะ GTX 215 แรงม้า 155,000 อยากได้เท่าไหร่ว่ามา ขายได้ขายนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับวงการเจ็ตสกีเราจะได้กว้างไกล นะเพื่อนๆจะได้มีกลุ่มที่มันใหญ่ขึ้นนะครับจะได้มีเพื่อนชาวเจ็ตสกีมากขึ้นนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลำนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ